สวัสดีค่ะ มาเสนอเป็นเครื่องแป้งอีกแล้วค่ะลูกค้าขาตัวนี้นะคะเป็นเครื่องแป้งสีขาวท็อปลายหินแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าขามีสตูให้1ตัวนะคะลูกค้าขาแล้วก็มี1ลิ้นชัก แล้วก็มี1กุญแจล็อกนะคะ ลูกค้าขาตัวนี้นะคะชื่อว่าเครื่องแป้งรุ่นวินดี้นะคะ ลูกค้าขานี่ค่ะหน้าท็อปของเขาจะเป็นลายหินประมาณนี้เลยนะคะ ลูกค้าขาแล้วก็มีชั้นให้1ชั้นนะแบบนี้เลยนะคะลูกค้าขาบานกระจกก็สามารถส่องได้นะคะ ลูกค้าขาแบบว่ากระจกนี่คือส่องได้แบบว่าจุกๆเลยเพราะเป็นบานใหญ่มาก แล้วก็ลิ้นชักก็จะมี ความลึกแล้วก็ใหญ่เหมือนกันใส่ของได้จุกๆเลยนะคะ ลูกค้าขาหน้าโต๊ะเครื่องแป้งนี่คือใส่ของได้วางของได้เยอะมากค่ะ ลูกค้าจะวางเป็นอุปกรณ์หรือว่าเครื่องต่างๆ อะไรของลูกค้าก็คือได้เยอะจริงๆค่ะรุ่นนี้นะคะ ลูกค้าคะความกว้างของเขานะคะ ลูกค้าขาอยู่ที่60เซนค่ะลึกอยู่ที่43เซนสูงอยู่ที่1เมตร66เซนค่ะลูกค้าคะรุ่นนี้นะคะมาพร้อมกับสตูที่นั่งมีล้อ4ล้อแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าค่ะ